นานมาแล้ว ฉันฝันถึงบ้านหลังหนึ่ง บ้านเก่าๆ ผุพัง ตั้งอยู่กลางป่าลึก ในฝัน ฉันเดินเข้าไปในบ้านนั้นทีละก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดน่าขนลุก กลิ่นอับชื้นคล้ายกลิ่นดินเก่าๆ ลอยเข้ามาแตะจมูก มีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านช่องหน้าต่างที่แตก ฉันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับห้องห้องหนึ่ง ห้องนี้ฉันเคยเห็นในฝัน บนโต๊ะมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ ฉันเปิดมันออก อ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นเทา อย่าเข้ามา ทันใดนั้น ประตูห้องปิดลงอย่างแรง ฉันหันกลับไปมอง พบเงาตะคุ่มยืนอยู่ตรงหน้า ฉันกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน ความฝันกลายเป็นเรื่องจริง บ้านหลังนั้นมีอยู่จริง และฉันติดอยู่ในนั้นตลอดกาล